วันนี้ใครได้ยินข่าวนี้ก็ตกใจแล้วก็เสียใจโดยเฉพาะคนที่อายุสัก 40 กว่า 50 กว่าขึ้นไปที่โตขึ้นมาพร้อมกับผลงานการแสดงของพี่เอกสรพงษ์เนี่ยก็ต้องตกใจ จะพูดง่ายๆก็คือคิดถึงนะฮะเพราะโตมากับหนังของสรพงศ์ชาตรี
ใช่ ใช่
นี่นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแล้ว
คุณต้องโชว์ความสามารถเนื้อเนื้อเอาวิญญาณของความเป็นศิลปินเนื้อเนื้ออย่างโดยเฉพาะสุริโยไทยตาบอดด้วยผมก็ไม่มีหนวดอีกคุณจะเอาอะไรไปโชว์เขาในความหล่อหรือความ smart ความเท่คุณต้องเอาจิตวิญญาณของคุณให้คนดูรู้ว่าเออใช่เนี่ยมันเหมือนมันจริงมันใช่
คนเราคบกันมา40 กว่าปีอะถ้ารู้คนหนึ่งเป็นอะไรใครจะไม่อยากไป สักครั้งหนึ่งก็ยังดีจริงไหมคะแต่มันไม่มีโอกาสอะ มันไม่มีโอกาสจริงๆอะมารู้ครั้งนี้ก็คือ ไปแล้วอะบอกเลยว่า <laughs> มันก็วูบเนาะ เราเคยทำงานแล้วก็รู้จักกันมากับพี่เอกนานนมมากแล้วก็ เคย เสี่ยงตายกันมาหลายครั้งในการแสดง พี่เอกก็คอยปกป้องดูแลเรามาตลอด ขี่ม้าจะตกพี่เอกก็คอยพยุง ลงเรือเรือจะล่มพี่เอกก็ต้องคอยช่วย คือเขาปกป้องเราตลอดเวลาเขาไม่ได้เป็นพระเอกที่เห็นแก่ตัวเลยค่ะเขาดูแลคนข้างเคียงหมด สมควรที่เป็นพระเอก ก็นอกจากจะบอกพี่เอกว่าขอบคุณทุกๆสิ่งนะคะที่พี่เอกให้พี่จิ๊กมาค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นนวรัตน์ยุตนันท์ได้ก็เพราะพี่เอก ถ้าเราไม่มีคู่ข้างเคียงคู่หูที่ดีพาเราไปเราก็คงไปไม่รอด ค่ะเราได้คู่หูและเพื่อนที่คอยสนับสนุนเรา เราไม่ลืมพี่เอกเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โหโด่งดังไปทั่วนะฮะแผลเก่า
ตัวพี่ก็เป็นชาย
นี่ครับ
มาลั่นปากว่ารักก็ต้องรัก
กับคุณนันทนาเงากระจ่าง
ใช่
นะครับ ก็เป็นพระเอกที่
นี่นะเจ้า
ได้รับบทที่เหมาะสมมาก
คิดว่าคำพูดคำสาบานของ
เหมาะสมมาก
นะ
คงไม่ทำให้เจ้าเห็นความศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่หรอก
ก็คือคุณเอกนี่เป็นคนบ้านนอก
อืม
นะฮะเพราะเป็นคนมหาราช
พี่ ออกเส้นความรัก
พระนครศรีอยุธยานะครับ
และจะนึกเอาเอง
เป็นพระเอกที่ขี่ควายว่ายน้ำนะฮะแสดงตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยได้เข้ามาก
ว่าไอ้ขวัญรัก
อืมอืมอืม
คือเป็นพระเอกที่ไม่ได้ดูแบบไฮโซไง
ใช่
บุคลิกไม่ได้ดูแบบไฮโซนะครับความจริงเนี่ยคุณเอกสรพงษ์ชาตรีเนี่ย
ใช่
เป็นดารานักแสดงคนแรกเลยนะฮะที่ถูกบูลลี่นะ
เลย
ในยุคนั้นเนี่ย
อืมอืม
ในยุคที่เป็นพระเอกขึ้นมาได้เนี่ยผู้คนก็จะบอกว่าโอ้โหเฮ้ย จมูกก็โตโตนะฮะผิวก็ดำผิวคล้ำเป็นพระเอกได้ไงวะ
อืม ครับ อืมอืม
เขาบูลลี่กัน
บุรีสมัยนู้นนะ
ใช่คือสมัยนั้นก็คือหน้าตาไม่คมคายอ่ะ
ครับ
หน้าตาไม่ได้หล่อนะแล้วก็ดูแบบโทษนะดูบ้านนอกอ่ะ
อืมอืม
แต่ก็แจ้งเกิดได้ นะครับแจ้งเกิดได้
อืม
ก็จากการที่คุณ สุรพงษ์โปร่งมณีนะครับพาเข้าไปใน ค่ายวังละโวภาพยนตร์นะครับไปพบหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับท่านมุ้ย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่มาของชื่อสรพงษ์ชาตรี ชื่อสรพงษ์ชาตรีถ้าจะจำแนกแล้วนะครับ สระเนี่ยตัวสอนเนี่ยก็มาจากพระนามของพระบิดาของท่านมุ้ยนะเอก ให้เป็นพระเอกที่ตกยาก ให้เป็นคนร้ายนะฮะให้เป็นคนร้ายสุดๆอย่างแสดงเป็นแมงดาคุมซ่องในเทพธิดาโรงแรมเงี้ย
อืม อืม ครับ
นะฮะหรือว่าในสัตว์มนุษย์เงี้ย
อืม
ชีวิตบัดซบให้แสดงเป็นทหารให้แสดงเป็น อะไรก็ได้ที่สุดแสดงเป็นพระเห็นไหม
ก็ได้
มหาเถระในตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะก็ได้ต้องมีพี่เอกแสดงนะฮะ
ใช่ใช่